สำหรับแนวทางนะคะในการใช้คู่มือและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยจะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกนะคะก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมความพร้อม ขั้นตอนที่สองนะคะเป็นขั้นตอนการสร้างสัมพันธภาพระหว่างผู้ประเมินกับเด็กและพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ และขั้นตอนที่สามนะคะก็เป็นขั้นตอนการประเมิน และขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนการสรุปค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันในเรื่องของขั้นตอนที่หนึ่ง เรื่องของขั้นตอนการเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนการประเมิน คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย อธิบายข้อประเมิน ดี เอส พี เอ็ม ให้ชัดเจน รวมจำนวน สี่สิบสอง ข้อประกอบด้วย ข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีการประเมินให้ชัดเจน เป็นข้อซ้ำกับข้อที่อธิบายเนื้อหาส่งเสริม อี เอฟ จำนวน ยี่สิบ ข้อ ทั้งหมดรวมแล้วจำนวน สามสิบสอง ข้อ ข้อที่สองนะคะ วิธีส่งเสริมพัฒนาการและฝึกทักษะ อี เอฟ จำนวน สามสิบ ข้อ สำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สอบถามวันเดือนปีเกิดของเด็กจากผู้ปกครองนะคะ แล้วคำนวณอายุเด็กนะคะ วิธีการคำนวณเราก็จะเริ่มต้นจากวันเดือนปีเกิดที่ทำการประเมินนะคะ เป็นตัวตั้งและวันเดือนปีเกิดของเด็กเป็นตัวลบ เรามาติดตามตัวอย่างกันนะคะ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะกำหนดวันที่ประเมินนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้วันที่ ห้า เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และจะลบด้วยตัววันเดือนปีเกิดของเด็กที่เราใช้ประเมินนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวตั้งของจำนวนวันเนี่ยจะน้อยกว่าตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยืมจำนวนเดือนมา ในหนึ่งเดือนจะมี สามสิบ วันนะคะ ห้า บวกด้วย สามสิบ จะเท่ากับ สามสิบห้า และ สามสิบห้า ลบ สิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า เมื่อกี้เรายืมจำนวนเดือนมานะคะ จำนวนหนึ่งเดือน ตรงนี้ก็จะเหลือ สอง สอง ตัวตั้งก็จะน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราจะต้องไปทำการยืมจำนวนปีมา หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีจะเท่ากับ สิบสอง เดือนนะคะ เราก็จะบวกด้วย สิบสอง ก็จะเป็น สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ลบกับ แปด จะเท่ากับ หก นะคะ เมื่อกี้เรายืมจำนวนปีไป หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ สาม สาม ลบ ศูนย์ ก็จะเหลือ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะอายุ สาม ปี หก เดือน ยี่สิบห้า วันค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ เราจะใช้ตัวตั้งก็คือวันที่ทำการประเมิน ถ้าวันนี้วันที่ สิบห้า เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และลบด้วยจำนวนวันเดือนปีเกิดของเด็กที่เราต้องการตรวจพัฒนาการนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปยืมจำนวนเดือนมา ในหนึ่งเดือนมี สามสิบ วันนะคะ เราก็จะบวกด้วย สามสิบ นะคะ ตรงนี้จะเท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะคะ ลบ ยี่สิบเจ็ด จะเท่ากับ สิบแปด เมื่อกี้เรายืมจำนวนเดือนมานะคะ หนึ่งเดือนตรงนี้จะเหลือ สอง สอง ลบกับ สอง เหลือ ศูนย์ นะคะ หกสิบสี่ ลบ หกสิบสอง ก็จะเหลือ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะอายุ สอง ปี สิบแปด วันค่ะ เราก็จะประเมินพัฒนาการเด็กในช่วงอายุ สอง ปีกันค่ะ